สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสถานการณ์ของราคามะนาวสถานการณ์สภาพการตลาดของมะนาวในปีนี้นะครับผมในปัจจุบันนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตกต่ำของคนปลูกมะนาวนะครับผมคือราคามะนาวเนี่ย ถูกมากนะครับผมช่วงนี้ถูกมาก ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมมะนาวเนี่ยราคาลูกละสองบาทสามบาทนะครับผมตามเมืองใหญ่ๆบางที่เนี่ย ราคา สี่บาทถึงห้าบาทนะครับผมนี่คือราคาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม พอมาณปัจจุบันผ่านมาแค่เดือนเดียวนะครับผมมะนาวเริ่มมีผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วปีนี้ออกสู่ตลาดเยอะมากนะครับผม เยอะแบบเยอะแบบที่เอ่อ จำนวนเกินล้นตลาดเลยนะครับผมราคาตอนนี้นะครับผมถูกมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเฉลยเรื่องราคานะครับผมคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยผมเห็นมะนาวผมติดดอก นะครับผมมีแปลงนี้นะครับผมมันติดดอกมีอยู่ประมาณสามต้นสามร้อยต้นสี่ร้อยต้นเนี่ยมันติดดอกจากทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยติดดอกเลยนะครับผมไม่เคยติดดอกเลยพอมามันเห็นผมเห็นดอกมาปีนี้เนี่ย ผมดีใจมากนะครับผมผมดีใจมากแต่ก็ยังฉงนอยู่นะครับผมว่าอากาศกับ ฝนที่ลงมาเนี่ยมันทำให้มะนาวติดดอกดีอย่างนี้ ผมก็สังหรณ์ใจว่าเพราะฉะนั้นไอ้แปลงอื่นที่เขาปลูกเหมือนกับเราเนี่ย ก็คงจะติดดีเหมือนกับเรานะครับผม ผลปรากฏว่ามันดกจริงๆนะครับผมมะนาวปีนี้ดกมากนะครับผมผลผลิตทุกแปลงเนี่ยผมดูทุกสวนเนี่ยน่าจะมีมะนาวกันเยอะมากใครที่ปลูกมะนาวไว้ต้นสองต้นไว้กินตามบ้านเพื่อนๆก็คงจะบอกว่าโอ้โหกินไม่ทันกินไม่หมดนะครับผม พอผลผลิตช่วงนี้ออกมาเยอะนะครับผมราคามันก็ถูกนะครับผมถูกขนาดไหนนะครับผมถูกจนไม่มีคนจะซื้อนะครับผมคือมันเต็มตลาดมากนะครับผมราคาตอนนี้นะครับผมกิโลหนึ่งนะครับผมอยู่ที่กิโลละสามบาทถึงห้าบาทนะครับผมสามบาทถึงห้าบาทนะครับผมเพื่อนๆฟังไม่ผิดทีแรกผมบอกว่าลูกละสองบาทสามบาทนะครับผมลูกหนึ่งราคาสองบาทสามบาทแต่ตอนนี้กิโลละสามบาทถึงห้าบาทไอ้สามบาทถึงห้าบาทเนี่ย ไม่ใช่ว่า <laughs> มันแค่ลูกเดียวแต่มันหนึ่งกิโลนะครับผมหนึ่งกิโลเนี่ยจะมีมะนาวนะครับผม หนึ่งกิโลเนี่ยจะมีมะนาวประมาณสักยี่สิบลูกถึงยี่สิบห้าลูกนั่นก็คือราคามะนาวตอนนี้นะครับผมผลหนึ่งนี่นะครับผมราคาไม่ถึงสามสิบสตางค์นะครับผมสามสิบสตางค์ถึงห้าสิบสตางค์เนี่ยถือว่าแพงแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น ผลผลิตทางการเกษตรปีนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแทบจะทุกชนิดนะครับผมไม่ว่าเอ่อเป็นทุเรียนเป็นแตงโมที่เพื่อนๆเห็นมังคุดเงาะอะไรที่ออกมาสู่ตลาดเนี่ยราคา ถูกมากนะครับผมนี่คือ สถานการณ์ของคนทำเกษตรนะครับผมผลผลิตออกมาแล้วราคาต่ำมากนี่เรายังไม่พูดถึงเกษตรเชิงเดี่ยวที่ลงทุนมากกว่าเรานะครับผม ราคามันยังตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้วิธีแก้ปัญหาของผมเนี่ยผมก็เก็บวันละวันละถุงสองถุงนะครับผมเอาไปขายตลาดนัดขายได้บ้างไม่ได้บ้างขายถุงละสิบบาทนะครับผมถุงหนึ่งเนี่ยใส่ยี่สิบลูกยี่สิบ สามสิบลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมใส่ให้มันเยอะที่สุดดึงดูดคนให้ซื้อมากที่สุดคือผมเอาไปขายร่วมกับ ผลผลิตอย่างอื่นอย่างเช่นฝรั่งหน่อไม้นะครับผมมันก็พอขายได้บ้างนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากผมปลูกเอาไว้จำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นมันขายไม่หมดนะครับผมถามว่ามีพ่อค้ามาซื้อไหมมีครับผมแต่นานๆมาครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ราคาถูกๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยกิโลละสามบาทนะครับผมกิโลละสามบาทเนี่ยเขามาเก็บเองนะครับผมเขาก็เลือกเก็บเอาเฉพาะลูกที่เขาต้องการนะครับผมผมก็ปล่อยอิสระเสรีจะเก็บกี่ลูกกี่ขนาดไหนเอาไปเลยนะครับผมลูกละสามบาท ไอ้ลูกละสามบาทนี่เป็นเงินเครดิตด้วยนะครับผมเพราะว่า ทางโรงงานที่เขาสั่งเขามาให้ให้เขาเอาไปส่งเนี่ยเขาก็ได้เครดิตมา พอมาถึงผมเนี่ยเขาก็บอกว่า อีกประมาณ สามสี่ วันถึงจะเอาตังค์มาจ่ายเงินไม่กี่บาทนะครับผมเงินไม่กี่บาทแต่ผมเห็นว่ามันมันดีกว่าทิ้งนะครับผมเพราะว่าไอ้ลูกแก่ๆแล้วเนี่ยลูกใหญ่ๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเดี๋ยวมันก็แก่แล้วมันก็ร่วงนะครับผมถ้าเราไม่เก็บมันเดี๋ยวมันก็ร่วงเต็มพื้นเต็มกลายเป็นปุ๋ยไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมเพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับมะนาวไว้นะครับผมว่า มะนาวเนี่ยนะครับผมมันเป็นพืชที่ไม่น่าปลูก สาเหตุที่มันไม่น่าปลูกเพราะว่าเวลามันออกมาเนี่ยมันออกมาผลผลิต พร้อมกันนะครับผมพอออกมาพร้อมกันเนี่ย ราคามันก็จะขายไม่ได้มันจะขายไม่ดีราคาแพงอยู่ช่วงเดียวนะครับผมก็คือช่วงหน้าแล้งคือประมาณสักเดือนเอ่อเมษาพฤษภาเนี่ยราคามันก็จะแพงคือราคาลูกเกินบาทอาจจะถึงห้าบาทหกบาทนะครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมพอผ่านเดือนสองเดือนนี้ไปแล้วนะครับผมมะนาวมันจะถูกทั้งปีเลยนะครับผมที่นี่คือสาเหตุอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเพื่อนๆอย่าเลียนแบบผมผมเคยปลูกมะนาวแล้วล้มเหลวนี่คืออันนี้สถานการณ์จริงๆที่ผมล้มเหลวเลยนะครับผมล้มเหลวก็คือว่ามันขายไม่ได้เลยนะครับผมขายแบบขายแบบเหมือนให้เปล่านะครับผมขายเหมือนเททิ้งนะครับผมนี่คือคนที่ปลูกมะนาวนะครับผมและผมยังบอกว่าพืชที่ไม่น่าปลูกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมะม่วงนะครับผมฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆที่ปลูกมะม่วงคงจะรู้นะครับผมว่าสถานการณ์ราคามันก็ใกล้เคียงกับมะนาวนะครับผมแต่มะนาวปีนี้นอกจากราคาที่ผมบอกว่ามันถูกแล้วแต่มันถูกแบบเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับผมปรากฏการณ์นี้ก็คือว่ามันถูกกว่าทุกปีที่ผ่านมา นะครับผมราคาถูกๆเนี่ยของปีที่มันผ่านมาเนี่ยโลนึงยังได้เจ็ดบาทแปดบาทสิบบาทแต่ปีนี้มันเหลือสามบาทห้าบาทแทบจะไม่มีมูลค่าอะไรเลยนะครับผมคือถ้าเราใช้แรงงานจ้างแรงงานไปเก็บแล้วขายมะนาวกิโลละสามบาทเนี่ย ขาดทุนนะครับผมขาดทุนค่าแรงนะครับผมขาดทุนค่าแรงแต่นี่เออพอดีมีพ่อค้ามาซื้อผมในกิโลละสามบาทเนี่ยผมก็เลยดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับผมแต่ว่า ผมดีอยู่อย่างข้อดีของผมอยู่อย่างก็คือว่ามะนาวแปลงนี้ของผมเนี่ยครับผมผมไม่เคยดูแลเลยนะครับผมไม่เคยดูแลไม่เคยลงทุนกับมันว่างั้นเถอะไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยรดน้ำไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเพราะนั้นผมไม่มีต้นทุนเพราะนั้นผมได้มาเท่าไหร่ขายมะนาวจะได้กี่บาทได้ห้าร้อยได้พันหนึ่งเนี่ยมันถือว่าเป็นรายได้แต่มันอาจจะขาดทุนเรื่องเวลาการใช้พื้นที่นะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องแบบนั้นไปนะครับผม เพราะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะปลูก นะครับผมปลูกมะนาวนี่นะครับผมให้ดูคลิปผมไว้เป็นตัวอย่างวันนี้ผมเอาเอา แนวทางการปลูกพืชที่มันไม่ประสบความสำเร็จและมันมีปัญหาที่เราต้องยอมรับสภาพเอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้มีตัวอย่างมะนาวนะครับผมเพิ่งผมเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์จริงๆก็ปีนี้นะครับผมก็ปีนี้เมื่อก่อนทำคลิปเนี่ยไม่มีอะไรมาอ้างอิงว่ามะนาวเนี่ยโอ้โหปลูกแล้วเนี่ย มันจะขายไม่ได้มันจะล้นตลาดยังไม่เคยเจอเหตุการณ์กันจริงๆแต่พอมะนาวของผมติดลูกนะครับผมก็เลยได้เจอกับเหตุการณ์ที่มันเจออย่างที่ผมพูดเอาไว้นะครับผมว่า มันล้นตลาดขายไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหานะครับผมคือทำไปเหมือนกับศูนย์เปล่าทำไปแล้วไม่ได้อะไรนะครับผมนี่นะครับผมมะนาวผมเนี่ย ผมไม่ได้ดูแลมันเลยนะครับผม หญ้าก็เต็มนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะเดินลอดช่องสงพุ่มก็ไม่เคยตัดแต่งกิ่งนะครับผมเนี่ยเนี่ยผมเดินลอดเอานะครับผมแล้วเวลาที่ผมเดินลอดเนี่ยนะครับผมลูกมะนาวเนี่ยโตงเตงเต็มไปหมดนะครับ คือมันดกนะครับผมทั้งที่ไม่ได้ดูแลเลยแต่มันก็ดกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นปีที่ คนที่ ทำเกษตรเนี่ยควรจะเข้าใจนะครับผม เวลาผลผลิตเราดกๆเนี่ย แสดงว่าเพื่อนบ้านหรือคนที่ปลูกพืชเหมือนกับเราเนี่ยเขาก็ต้องได้ผลผลิตที่ดกและได้เหมือนกับเรานะครับผมเพราะนั้นสิ่งที่มันเป็นลางบอกเหตุก็คือว่า เตรียมรับสถานการณ์นะครับผมถ้าเมื่อไหร่มันดกเนี่ย สถานการณ์ที่ ราคามันจะถูกเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับผม นี่คือสิ่งที่เป็นอ่าเป็นอะไรฮะเป็นสัญญาณเตือนเรานะครับผม นะครับผลผลิตดีๆออกลูกติดดอกโอ้โหเยอะเต็มต้นไปหมดเนี่ยสถานการณ์นั้นปีนี้ราคามันอาจจะถูกนะครับผมนี่คือสัญญาณอันตรายที่จะ มาแจ้งเตือนเรานะครับผมตั้งแต่ช่วงออกดอกหรือเป็นลูกอ่อนนะครับผม เพราะฉะนั้น เวลาเพื่อนๆจะปลูกมะนาวนะครับผม อย่าปลูกเพื่อขายนะครับผมผมบอกเพื่อนๆว่าอย่าปลูกเพื่อขายไม่ได้บอกว่าไม่ให้ปลูกนะครับผม แต่อย่าปลูกเพื่อขายนะครับผมถ้าเราปลูกเพื่อขายเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีสภาพแบบเดียวกับผมนะครับผม แต่ถามว่าผมเดือดร้อนไหมกับการที่มะนาวมันล้นตลาดแล้วมันขายไม่ได้ ไม่ครับผม เพราะว่าผมทำเกษตรผสมผสาน หมายความว่า มะนาวมันถูกนะครับผมแต่ผมยังมีผลผลิตอย่างอื่นที่มันขายได้ราคาอย่างตอนนี้ ผมมีหน่อไม้ ผมมีฝรั่งนะครับผมฝรั่งเป็นฝรั่งกิมจูฝรั่งไส้แดงหน่อไม้เนี่ยจะเป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงหวานราคามันดีนะครับผมเพราะนั้นผมยังมีรายได้จากทางอื่นมาชดเชย มะนาวที่ผม มองดูแล้วว่ามันไม่ได้อะไรนะครับผมได้บ้างแต่ได้ไม่มาก ถามว่าคุ้มทุนไหมก็อย่างที่บอกนะครับผมจุดคุ้มทุนของผมเนี่ย มันเป็นมะนาวที่ไม่ได้ดูแลไงมะนาวที่ไม่ได้ลงทุนเพราะฉะนั้นมันได้มากได้น้อยเนี่ย ผมจึงไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับผมนี่คือการกระทำเกษตรอินทรีย์นะครับผมเกษตรอินทรีย์ก็คือว่าใช้ต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นปุ๋ยเป็นยาฆ่าแมลงที่เราผลิตขึ้นเองหรือเราทำระบบนิเวศให้มันดีแล้วเราก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับผมให้ธรรมชาติมันดูแลนะครับผมเพราะนั้นกะต้นทุนการผลิตของเกษตรนะครับผมในแนวที่ผมบอกเนี่ย มันก็จะไม่ใช้ต้นทุนเยอะ ผลผลิตออกมาเท่าไหร่เนี่ยคำว่าขาดทุนมันจึงไม่มี เพียงแต่ว่าราคามันถูกเราก็ได้น้อย ถ้าราคามันดีถือว่าเราโชคดีเราก็จะได้มากกว่าคนอื่นนะครับผมนี่คือหลักการคิดในการทำเกษตรของผมเพราะนั้น เพื่อนๆที่จะหันมาทำเกษตรนะครับผมมะนาว ปลูกเอาไว้กินพอนะครับผมปลูกแค่ต้นสองต้นอย่าปลูกเพื่อขายเด็ดขาดนะครับผมอย่าปลูกเพื่อขายเด็ดขาดถ้าเพื่อนๆจะลงทุนกับมะนาวเนี่ยนะครับผมให้ข้ามไปเลยลงทุนกับมะม่วงเนี่ยให้ข้ามไปเลยให้ไปหาพืชอื่นมาปลูกแทนนะครับผมอย่าปลูกมะนาวนะครับผมเพราะว่า เวลามันล้นตลาดเนี่ยมันแทบไม่มีราคานะครับผม ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมสำหรับการเลือกปลูกพืชนะครับผมมะนาวเนี่ยเป็นข้อห้ามเลยนะครับผมปลูกเอาไว้กินพอเพราะนั้นเพื่อนๆที่ เป็นเกษตรมือใหม่กำลังคิด วางแผนจะทำเกษตรเนี่ย ให้เลือกพืชให้ดีๆนะครับผม เลือกให้มัน หลายๆอย่างนะครับผมเราผิดพลาดไปอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย เรายังมี ผลผลิตอย่างอื่นรองรับนะครับผมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมตอนนี้ผม มีมะนาว ราคามันตกต่ำ ผมก็จะมีพืชอย่างอื่น เช่นฝรั่ง เช่น หน่อไม้เนี่ยเป็นรายได้ที่มันมีราคาอีกอย่างหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับผมเป็นสิ่งที่มาทดแทนกับผลผลิตบางอย่างที่มันตกต่ำเราก็มีสินค้าอย่างอื่นที่มันยังขายได้ราคาอยู่นะครับ เพราะนั้น วางแผนให้ดีนะครับผมก่อนจะทำเกษตร อย่าลืม นะครับผมสถานการณ์ที่ผมบอกแบบนี้นะครับผมนั่นก็คือ อผลไม้หรือพันไม้ที่ลงต้นด้วยมะนี่นะครับผม มะนาวมะม่วง อย่าปลูกครับผม ไม่ได้บอกว่ามาห้ามปลูกนะครับผมแต่อย่าปลูกเพื่อขายให้ปลูกเพื่อกินพอนะครับผมสำหรับ มะนาวและมะม่วงสวัสดีครับ